หลายคนนะครับ เลือกซื้อบ้านกับโครงการ เพราะไม่อยากปวดหัวกับผู้รับเหมา แต่แล้วเราก็เจอปัญหาที่เราไม่คาดคิดอยู่ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการก่อสร้างหรือการเลือกวัสดุที่ไม่ได้คุณภาพ เรารู้ว่าการซื้อบ้านคือการลงทุนครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตของคุณ ที่ Aestima เราสร้างบ้านเหมือนเราสร้างให้ตัวเอง เราเป็นแบรนด์เล็กแต่ใจใหญ่ที่ทุกโครงการเจ้าของโครงการลงไปดูเองทุกขั้นตอนตั้งแต่การออกแบบจนไปถึงการก่อสร้าง เพราะบ้านที่ดีที่สุดไม่ใช่เพียงแค่ที่อยู่ แต่คือบ้านที่ต้องทำให้คุณรู้สึกสบายใจและพิเศษในทุกๆวัน ที่โครงการ Arkinone ธูปะเตมีย์ เราใส่ใจทุกรายละเอียด เราใช้วัสดุพรีเมียม ประตูอลูมิเนียม Tostem ที่เป็นแบรนด์ชั้นนำและนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น กระจกลามิเนตความหนาพิเศษ 8 มิลลิเมตร ลดเสียงรบกวน เพิ่มความเป็นส่วนตัวและปลอดภัยให้ครอบครัว ไฟฟ้าลงใต้ดินทั้งโครงการช่วยให้บ้านของคุณปลอดภัย และทัศนียภาพสวยงามกว่าเดิม หลังคา PU Foam ความหนาพิเศษ 5 มิลลิเมตร กันความร้อนและเสียงจากภายนอก เราใช้สีพรีเมียมที่เรียกว่าสี Texture ช่วยให้บ้านสวยงามเป็นเอกลักษณ์ และมีความคงทน ช่วยกันรอยแตกร้าว เราลงทุนกับสิ่งที่คุณอาจมองไม่เห็น แต่รู้สึกได้ในทุกๆวัน เพราะเราอยากให้บ้านทุกบ้านของเรา คือบ้านในฝันที่พร้อมที่จะส่งมอบความสุขให้กับคุณได้ในทุกๆมุม มาสัมผัสกับบ้านที่ใส่ใจในทุก detail ที่โครงการ Arkinone ธูปะเตมีย์ ด้วยตัวคุณเอง คุณสามารถทักแชทหรือลงทะเบียนนัดหมายเพื่อเข้าชมโครงการได้เลยครับ